สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทาง บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับพี่น้อง เพจข่าวดังระดับประเทศนะครับถึงขั้นเอาไปลงเลยนะครับพี่น้องนะครับมีประเด็นอีหยังเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจข่าวระดับประเทศ ลงข่าวบอสบิ๊กทันที หลังโพสต์ฟาดเดือด สันดานคนนอกใจเป็นแบบนี้ ปาดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดทีนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับประเด็นก็คือมาจากที่ทางบอสบิ๊กเพิ่นได้มีการเปิดบาร์โฮสนั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่านะครับมี FC บางท่านบางคนพี่น้องนะครับก็บ่รู้ว่าเป็น FC ฝั่งใดนะครับไปคอมเมนต์ไปแซะไปว่านะครับให้บอสบิ๊กนะครับว่าบาร์โฮสนะครับเป็นสถานที่อบายมุขนะครับแหล่งมั่วสุมนะครับบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาครอบครัวนะครับทำให้คนนอกใจกันนะครับก็มาจากบาร์โฮสประมาณนี้พี่น้องที่มี FC เข้าไปคอมเมนต์ไปว่านะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์นะครับโต้กลับนะครับถึงประเด็นนี้นะครับซึ่งบอสบิ๊กเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้นะครับพี่น้องเพิ่นโพสต์ว่า ถ้าใครบอกว่าบาร์โฮสเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่แตกหัก ไม่จริงว่าสั่นครับพี่น้องบอสบิ๊กแล้วบอกว่าไม่จริงนะครับแต่สันดานต่างหากที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกนะครับคนมันสินอกใจกันมันบ่ได้อยู่ที่สถานที่นะครับบ่ได้อยู่ที่บาร์โฮสแต่มันอยู่ที่สันดานต่างหากนะครับที่บอสบิ๊กบอกนะครับที่เฮ็ดให้นอกใจเฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยกนะครับ บางคนมาเป็นคู่พาผัวพาเมียมาด้วยกันเลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นสถานที่บันเทิงนะครับบาร์โฮสเป็นสถานที่บันเทิง entertain นะครับไม่ใช่ซ่องว่าซั่นครับพี่น้องย่างเดือดเลยครับ มันคือสถานที่บันเทิงมันว่าแม่นซ่องนะครับเพราะฉะนั้นสิมาว่าบาร์โฮสเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการนอกใจหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของความสัมพันธ์ที่มันแตกหักบ่ได้บ่แม่นนะครับบอสบิ๊กบอกนะครับ คนที่นอกใจกันนะครับมันอยู่ที่สันดานนะครับไม่ได้อยู่ที่สถานที่ประมาณนี้พี่น้องหลังจากนั้นนะครับเพจข่าวระดับประเทศก็คือเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดนะครับพี่น้องซึ่งเพจนี้นะครับเพจข่าวเพจนี้กับคนติดตามนี่ล้านกว่าพี่น้องนะครับประมาณล้านห้านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเพจข่าวนะครับระดับประเทศเลยนะครับก็เอาไปลงพี่น้องเพื่อนก็เห็นน้ำกับทางบอสบิ๊กเพื่อนไปลงไว้แบบนี้นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดนะครับเพื่อนบอกว่านอกใจอย่าโทษบาร์โฮส ให้โทษสันดานตัวเองนะครับแล้วก็เป็นการ แชร์ข้อความของทางบอสบิ๊กนะครับ หลังจาก FC เห็นนะครับ FC นะครับ ในเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดนี่ เข้าไปคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ส่วนมากนี่เห็นนำเลยนะครับ กับทางบอสบิ๊กนะครับ หลายๆ คนก็บอกว่ามันอยู่ที่สันดานล้วนๆ จ้า บ่ได้เกี่ยวกับบาร์โฮส บ่ได้เกี่ยวกับสถานที่นะครับ บางคนบอกว่านะครับพี่น้อง ขนาดไปอยู่ในวัดในวาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ยังนอกใจกันได้ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกนะครับ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นบอกว่า ขนาดเจ้าอาวาสอยู่วัดอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ยังใจแตกเลยนะครับ แฮชแท็กอย่าโทษสถานที่ค่ะ นะครับผม ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่า แม่นแล้ว คนสันดานไม่ดี อยู่ไหนมันก็ไม่ดี ไปบวชเป็นพระเป็นชี มันก็ไม่ดี ถ้าสันดานไม่ดี ว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า เรื่องนี้มันอยู่ที่สันดานล้วนๆ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นบางช่วงบางตอนนะครับผมของ FC บางคนนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ ส่วนมากก็เห็นนำบอสบิ๊กนะครับว่า สิไปโทษบาร์โฮสเนี่ยมันบ่แม่นนะครับ คนสินอกใจกัน หรือว่าครอบครัวสิแตกสิแยกนะครับ มันอยู่ที่สันดานของคนที่สินอกใจ มันไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่หรือว่าเกี่ยวกับบาร์โฮสเลย ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบอสบิ๊กเพิ่นพูดถึงประเด็นที่ FC ไปแซะไปว่าเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ บ่ได้ไปว่าให้ผู้ใดเด้อครับผม เพิ่นว่าถึง FC ที่เข้าไปคอมเมนต์ว่าบาร์โฮสนะครับเป็นจุดนะครับเริ่มต้นนะครับเฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยกประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ